สวัสดีครับทุกคนผม SpacetrumZ นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวในเรื่องกันเนาะที่แบบว่าได้รับความนิยมทั้งในการไต่ rank และ KC และแม้กระทั่งทัวร์นาเมนต์ด้วยนั่นเองและนั่นก็คือ deck อย่าง UT นั่นเองครับซึ่งในนี้เป็นเวอร์ชันที่แบบว่าผม full แล้วนั่นเอง โดยสมบัติของ deck แบงนี้ครับมีตัวชมพูครับตัวเล็กนะ3ใบ ฟ้าครับ3ใบอ่าฮะเอฟเฟกต์เลอร์ครับ1ใบอีกา2ใบครับบุ๊ก2คอสิบ2ใบ controller 1ใบครับโฮม2ใบครับพาสเวิร์ดสาย3ใบ NTP ใส่1ครับแพ็กดาวใส่2ใบไปบริต้าใส่3ครับแล้วก็ใส่ปีเซไป1ใบครับผม ชุด extra ครับตัวลิงชมพูครับอย่างใส่3ไปแล้วก็รวมถึงอย่างลิงฟ้าครับก็ใส่3ไปเลยนั่นก็ลิง3ใบครับอย่างฟินิก1ใบแล้วก็ยังคอ1ใบครับผม ตัวคนอย่างคอสซีแบนทำการใส่มอเตอร์เผาไซเบิร์ดก็ทำการยิงการ์ด1ใบบน field นั่นเองซึ่งเรามาทำการคู่กับตัวของอย่างตัวเลขของเราเองครับผมขอเลือกตัวน้องสองคนนี้ว่าเป็นตัวแรกกันเพื่อให้มัน แยกได้ง่ายกับตัวของอย่างลิงชมพูกับตัวของอย่างลิงฟ้านั่นเองครับ แล้วสำหรับเพื่อทำการเล่นเป็นเพย์ turn 2เพราะว่า deck นี้อ่อน turn 2มากๆแต่คนแรกเนี่ยก็คือแบบสุดๆไปเลยนั่นเองครับถ้าใครโดนมันแล้วนะ เมื่อเราทำการลง monster ลงไปเนี่ยทำการใช้ตัวของอย่างคอสทำการหลบเพลงต่างเช่นโดนตัวของเอฟเฟกต์เบลเลอร์เป็นต้นหรือแม้กระทั่งโดนตัวของอย่างเว้นพอยต์ก็เป็นต้นนิ่งครับผม รวมถึงจอก็ได้เช่นกันเราก็มาทำการใช้ทดแทนตัวอย่างคอสซีครับเพราะว่าคอสทำการสั่งเวการ์ดก็ยิงการ์ดที่ทำการครับจอยก็เพียงแค่สั่งเวการ์ดก็ทำการ take control นั่นเองครับการหลบเอฟเฟกต์ที่บอกไปเลยนี่เอง อีกาครับตอนนี้ผมใส่มาเพราะว่าเนื่องจากว่ามาทำการแก้ตัว deck ยูทีวินได้ก็คือแก้มือใหม่ก็ได้นั่นเองรวมถึงแก้ deck ที่เล่นในหลุมได้เช่นเทนิเป็นต้นหรือแม้กระทั่ง BLS นั่นเองครับ อ่ะฮะ ดู deck นี้ครับข้อดีคือสามารถเล่นแบบว่า one card combo ได้เพราะฉะนั้นเราสามารถทำการเล่น deck เกิน 20 ใบนั่นเองได้เลยนั่นเอง เพื่อผมแล้วก็ต้องทำการใส่ password มาครับใส่มา3ใบเพื่อทำการ search ตัวของอย่างโฮมหรือจะ search ตัวของอย่างพีเซนเองครับขอแค่ monster 6ใบบวกกับเวทนี้อีก6ก็จะเป็น9บวก10 11นั่นเองครับเพราะว่าบางคนอาจจะใส่3ใบแล้วก็จะเป็น12ใบนั่นเลยไปเลยนั่นเอง2ใบถ้าคิดแบบสัดส่วนก็คือ12ใน20ก็โอกาสติดก็จะค่อนข้างสูงเลยครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใส่3มันไปตบหน้าเขาได้เลยนั่นเองครับส่วนจุด extra สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบเลยจะใส่เป็น ผมไม่นับพวกนี้แล้วนะใส่เป็นลิงก์3แล้วก็ไต่ด้วยลิงก์4อย่างเช่นไฟวอลหรือแม้กระทั่งรัสเตอร์เลเกอร์หรือจะใส่เป็นลิงก์3ต่อเพิ่มก็จะเป็นตัวของอย่าง ดิงซื่อเป็นต้นนั่นเองครับผม ไปเราไปดู replay กัน สักหน่อย ซึ่งต้องบอกก่อนว่า replay เนี่ยผม save มา2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่ผมนั้นยังไม่ full กับเวอร์ชันที่แบบ list นี้เลยได้เลยนั่นเองครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครจะดู gameplay ที่แบบว่า deck list ผมนั้นยังไม่ full ก็สามารถไปดูที่ได้ที่ live stream จะอยู่ตรงตัว i ริมขวาบนให้นั่นเองครับ มา เกมแรกครับเกมแรก ท่านจะบอกครับ deck นี้อ่อนคูณ2มาก อีกฝั่งครับอ่อนเปิด decklist ก่อนนี่คือยังเป็น decklist ที่บอกว่ายังไม่ full นะก็จะเป็น decklist ที่อยู่ใน live stream เลยก็คือชมพู2ครับฟ้า3เอฟเฟกต์เลือด2ใบนั่นเอง อันนี้ยังไม่ใส่อีกานะ อ่ะเมื่อบอกแล้วครับมีบูครับคอ10แล้วก็พับเปิด2ใบก็ถือว่าก็ไม่แย่เลย ในฝั่งครับเล่นเป็นเทนยีครับทำการใช้เอฟเฟกต์ตัวอย่างอาชูนาครับ ขึ้นเป็นมองครับ เอฟเฟกต์วิชนาก็ทำการลงมาสเปรย์ขึ้นครับเป็นดาวโกเบอร์เซอร์เกอร์ เอฟเฟกต์ครับ ลงตัวคนอย่างเทนยิน้ำครับขึ้นเป็นชาแมนครับเอฟเฟกต์ชาแมนทำการดิสเมอร์เตียงครับก็ทำการชุบมองครับขึ้นครับเป็นเบอร์เซอร์เกอร์ กดสกิล เกลาพอยต์ หลังไม่มีก็อุ่นใจแล้วว่าฉันเล่นเลยฮะ โอ้ยแต่เราจุดได้มอนเตอร์ก็ถือว่าดีเลยกดบุ๊กครับทำการคว่ำตัวของอย่างดาโกเบอร์เซอร์เกอร์ อันนี้ก็ทำการลงตัวของอย่างชมพู่เล็กไป จังหวะนี้ครับผมก็ทำการ chain ตัวของอย่างคอทำการยิงตัวของอย่างเบอร์เซอร์เกอร์เอาโดยเทนยิไปเพราะว่าเราจะให้เขาทำการกดเอฟเฟกต์ตัวของอย่างเทนยิน้ำใบนี้นั่นเองครับ ก็รอเอฟเฟกต์ไปเลยเอฟเฟกต์ฟ้าครับ รอเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วก็ทำการสเปซชมพูมาพัดเบิร์ดครับที่กะลงมือก็ทำการ search โฮมมาครับ ไปปาโฮมครับทิ้ง อันนี้เนื่องจากว่าผมขึ้นเป็นฟ้าเนาะก็จะได้ผลตัวของอย่างการยิงการ์ดนั่นเองครับ ชมพูชูฟ้าครับ ก็ยิงตัวอย่างเบอร์เซอร์เกอร์ไปเกลาพายก็ขึ้นลิงชมพูครับก็ตีเข้าไปได้เลย นี่ อีกฝั่งก็ไม่มีของเล่นครับ ชมพูชูฟ้าครับฟ้าอันนี้ผมเลือกจะยิงตัวเองนะเพราะว่าผมไม่อยากจะทำการขึ้นเป็นลิงฟ้าเพิ่มเพราะว่าจะเสียของนั่นเองก็เลยแบบนี้แล้วกัน จนหนึ่งครับ ก็ได้เอฟเฟกต์เป็นเลือกกับตัวของบริตัสซอก็ถือว่าเยี่ยมเลย ได้รับมีเพิ่มแล้ว ลงตัวไฟครับสควอตสังเวยยิงกาก็ทิ้งไป ก็ turn จั่วฮะ นี้ก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าทำเพปิดเกมแล้วกัน ลิงฟ้าครับจุบลิงชมพูลิงชมพูก็ต้องการจั่วดอกเบรต้าก็หมอบบุกครับกับอ๋อไม่ใช่หมอบเบรต้า2ใบไปเลย ทีนี้ก็คือมั่นใจแล้วว่าเขาไม่มีของเล่นแล้ว ถึงถ้าเขารอด หรือเราปิดเกมไม่ได้อะ เรามีแผนหลังเล่นต่อได้โอเค ต้องบอกเลยว่า deck ยูทีวีเนี่ยเป็น deck ที่เล่นง่ายจริงๆแบบง่ายเลย ผมเชื่อว่าคนที่เจอน่าจะพอเข้าใจจับจุด combo กันได้แล้วล่ะ มาครับเริ่มเกมนี้เรา2คน2เนาะมีโฮมครับมีชมพูกับฟ้าเนาะอย่างละใบเลยก็มีฟิกเกอร์ครับ ลงยูเบลเปลี่ยนร่างครับเป็นร่าง2แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่าง3ไป กด skill ครับเลือกจะเอาเป็นแล้วก็ contact ครับผม กดใช้ครับ เป็น Neos Cooker เป้าหมายแรกครับก็ต้องทำการเคลียร์ตัวของอย่างยูเบลก่อน จั่วมาได้บัตเกอร์ซอก็ถือว่าไม่แย่เลย ขึ้นครับเป็น ฟ้าครับ ชมพูชุบลิงฟ้าลิงฟ้าก็ทำการยิงยูเบลไป ตัดปัญหาไว้ก่อนตัดปัญหาพอถึงยิงไปนี้ไปก็ทำการสเปรย์เนออสไวแม็กครับก็จะทำให้เกมเราก็จะเล่นลำบากอยู่แล้ว ก็เลยอย่าหาทำจะดีกว่า ลงเนออสครับเราอย่าเพิ่งชะล่าใจถ้าเราเจอเนออสอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งชะล่าใจนะให้เราทำการรีบกดตัวของอย่างชมพูจุฟามาครับ แต่ว่าตรงนี้เราทำการเปิดเป็น Toggle Chain On นะเมื่อเห็นครับว่าเนออสลงมาอันเจอสเหลือเนี่ยทำการ กดชมพูจุฟ้ายิงเนออสไปได้เลยครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขาทำการกด Search Super Fusion นั่นเอง หรือถ้าเขาถือหรือในกรณีที่เขามี Super Fusion เขาทำการจับกินได้แค่ตัวของชมพูซึ่งเราหลังจากที่ทำการชุบฟ้าเนี่ยฟ้าไม่ได้ยิงไม่เป็นไรแต่ผลลัพธ์ครับเราจะทำการเอาฟ้าเนี่ยชมพูจั่วการ์ด1ใบแทนได้นี่ได้เลยนี่เอง แต่อย่าลืมนะ Super Fusion ต้องทิ้งมือ1ใบเท่ากับว่าเขาต้องใช้การ์ดถึง2ใบเลยคือใช้การ์ดเวทอย่าง Super Fusion ละ1กดทิ้งมืออีก1ก็จะเป็น2ใบแล้ว ปัญหานี้มาอีกแล้วคูเกอร์2ใบฮะ นี่หลังต่อไปก่อน จวบเติมมือครับ บอกเลยว่าเจ็บจี๊ด เชนออนครับอันนี้ผมเชนออนนะเอ็นเฟดก็ทำการปา ตัวของอย่างตัวฟ้าลงมาฟ้าสเปรย์ชมพูเพราะว่าชมพูผมใส่มาแค่2ใบนะเพราะว่าลินี้ยังไม่ฟูก็เลยทำการสเปรย์จากมือนั่นเอง ก็ชมพูครับไม่ใช่ฟ้าชมพูเนาะชมพูจั่วหนึ่งเติมมือสกันสักหน่อยได้จอยฮะโอ้โหจั่วโคตรดีก็เลยทำการส่งเวการ์ดมา ก็อิงการ์ดเขาทิ้งไปสเปรย์เป็นเนออสไวท์แมร์ครับ ขึ้นครับเป็นแนมมายูนิคอน ทิ้งไปที่ไม่ใช่ครับก็คือเอฟเฟกต์ยูเลอร์ เตะกลับเขาเด็กไป ม็อบล้างสองใบนะครับก็ตีไปเลย ลงเนออสมาครับกดชุบมายิงการ์ดเขาทิ้งไปก็จบแล้วนั่นเองประมาณนี้ฮะ อ้าวเอ้ผมลืมบอกเนาะนี่ผมไม่ได้ใส่ตัวใหญ่มาเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะบิดก็ได้เดี๋ยวไปพูดคุยตอนหน้า deck list ตอนท้ายคลิปละกัน นะครับเกมนี้เริ่มคนแรกกันบ้าง มือเปิดเราครับก็ถือว่าไม่แย่นะ ยังเปิดเป็นฟ้านะ ชมพูครับ ชมพูจุบฟ้า ก็คือเป็นลิงฟ้าครับลิงฟ้าจุบลิงชมพูลิงชมพูก็จวหนึ่งการ์ดครับจวการ์ดไปเลยแต่ดันได้อันนี้เพิ่มอีกไหมโอ้โหเจ็บจี๊ด แต่ก็ไม่เป็นไร ตามที่บอกครับว่าเห็นหน้าในออสปุ๊บเมื่อไหร่ให้รีบกดเลยแต่ตอนนี้ครับเขามีชาลิตเพราะฉะนั้นบังคับกด บาริต้าสควอตครับ เขาเสิร์ชซูเปอร์วิชั่นมาก็ ไม่มีผลนั่นเอง ก็จดหนึ่งมาครับ ก็ใช้ โฮมครับทิ้งโฮมไป เพราะว่าผมจะทำการขึ้นครับเป็นฟินิกฟินิกทิ้งการที่ไม่ใช้ก็คือคอสวีปครับ ดันโดนวิ่งพอยต์ ชุบมาจูหนึ่งดันได้คอสวิปอีกแล้วก็ไม่เป็นไร ก็ยิงการซูเปอร์วิชั่นไปก็หมอบไปครับหมอบตัวคออย่างชมพูไปเพราะว่าเรามีคอสวิปที่เสร็จแล้วนี่ครับ ก็ตีปิดเกมไม่ได้ไม่เป็นไรฮะค่อยๆเล่นจะดีกว่า อันนี้เนื่องจากว่าเราไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าเขามีคือซูเปอร์วิชั่นแตกไปแล้วนั่นเอง สิ่งที่เราจะต้องทำการกลัวก็คือการ์ดอย่างยูเบลกับคูเกอร์แค่นั้น เมฟครับ ข้อความไป คอซิปก็ยิงทิ้งไปจบ ขึ้นครับยูนิคอร์นทิ้ง ADP ทิ้งไป ใช้เฟกโคลิงก็จุดหนึ่งคืนมาครับ ชุบมาจุดหนึ่งก็ตีไปเกมไป ก็ถือว่าสวยๆกันไป มาครับ อันนี้ก็ได้ของ full แล้วก็ทำการ test deck จน 14 win อะ ที่ผมไม่ได้ save ไอ win ที่ชนะมาเนี่ยไอ win ที่แบบว่า 11 12 3ที่ไล่จนมาถึง 14 win streak ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าคือ replay มันแทบไม่ต่างจากที่ผมเล่น เล่นแบบว่า deck ไม่ full อะแทบไม่ต่างกันเลยแค่เปลี่ยนเรื่องของแนวคิดเล็กๆน้อยๆก็เลยไม่ได้ save มา แค่แบบว่า tactic ในเกมที่แบบว่าจังหวะนี้ต้องใช้เป็นนี้นะอันนี้ผมไม่ได้ save มาเพราะว่า ไม่ต่างกันอะ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ full แล้วอันนี้ดูกัน คือมันจะเจอแบบเดิมๆเช่น นีออส นีออสนั่นก็นีออสแต่แค่เปลี่ยนจากตัวลงจากนีออสเป็นยูเบล หรือบางตัวเล่นเป็นคูเกอร์เลย2ใบ ก็มี ก็เลยทีนี้ก็เลยแบบเอา replay แข่งไปก่อนละกันโอเคอันนี้มา combo ลืม combo เลยลืมบอกอันนี้มือเปิดเรามีนี่เนาะ มีอีก้ามีฟ้ามีชมพูแล้วก็มีคอสก็ถือว่าโอเคกำลังดี อ่ะ อันนี้อยากจวนหนึ่งนะเพราะว่าเริ่มคนแรกก็ต้องจวนหนึ่งก็ขึ้นลิงครับเป็นลิงชมพูชมพูชุบฟ้าครับก็ลบขึ้นเป็นลิงฟ้าครับลิงฟ้าชุบลิงชมพูจั่วการ์ดมาหนึ่งใบเติมดิสลับมือ ด้านเป็นโฮง ปรากฏว่าไอ้ฝั่งเล่นทำหลอดครับทำหลอด กดชุบครับยิง อันนี้บางครั้งก็ทำการเปิดการ์ดนะ เขาตีมาก็ทำการ shuffle กลับข้อ X deck ไปก็ปล่อยฮะแต่ว่า end phase ครับผมเห็นแล้วทำหลอดไม่เข้าได้ในของหลุมเพราะฉะนั้นสามารถทิ้งอีกาได้ก็ทิ้งไปเลย ก็ที่บอกครับก็ ตอนก็เคยถ้าโดน replay แล้วก็ทำแบบเดิมแล้วก็คือลงการมา chain ต่อคอซิปก็ทำการยิงกาเขาทิ้งไปเลย นี่ครับเป็นกระจกมืดโอเครอดฮะ ขึ้นครับเป็น ลิงฟ้าลิงฟ้าจุบลิงชมพูจวนหนึ่งก่อนเติมมือได้อีกาก็ลงแม่งเลย เพราะว่าตอนที่ได้คิดอ่ะ อาจจะเล่นเป็นแพ้หลังอย่างเดียวแต่พอได้ monster ก็ทำการ normal summon ไปได้เลยนั่นเอง ก็ทิ้งครับก็ทำการติดการ์ดกับคติกไป ชุบมายิงการ์ดซึ่งไม่รู้ว่าใบที่เขาหมอบอยากคืออะไรนะเพราะว่ามันไม่ได้ติด chain เลยสักนิดไม่ chain อะไรต่างหากนั่นเอง อันนี้ผมไม่ได้ใส่ตัวของพวก BLS เลยนั่นเอง กับเรเวเนีย อยากให้เป็น list มันแบบว่า standard ไว้ก่อนนั่นเองตอนรีวิวเนาะ มือรอบนี้ ผม save มาแบบ one card combo ที่แท้ true เนาะบอกว่าพลังของ power deck นี้ เมื่อเริ่มเกมแรกจะเป็นยังไง ถ้าเรามีของขัดเยอะขนาดนี้ มาดูกันนะ Password จั่วมา ทิ้งไปที่ไม่ใช้ คอสวิปทิ้งไปเลย ชมพูชุบเอสเปฟ้าขึ้นลิงชมพูลิงชมพูชุบฟ้าเล็กฟ้าเล็กกับลิงชมพูขึ้นเป็น ลิงฟ้าลิงฟ้าชุบลิงชมพูโจหนึ่งกาครับ ดิรับได้ถึง4ใบเลย แต่ถ้าเราโจทย์ได้แบบโชคดีหน่อยเราสามารถเล่น disrupt ได้ถึง5อย่างเลย1ครับ ชุบมายิง1และ disrupt แผงหลัง3เป็น4 hand trap ครับอย่างเอฟเฟกต์เวลเลอร์หรืออีกาก็จะเป็น5และ รับเธอหนึ่งสามารถเล่นได้สุดถึง5อย่างเลยประมาณนี้ แต่ขั้นต่ำเนี่ยต้องมี1อย่างแน่นอนนะเพราะว่า ชมพูชมฟ้าถ้าเรามีการ์ดอะได้เล่น อันนี้เจอเนาะเจอฮีโร่ไปแล้วก็เลยอะ พึ่งอิงเหมือนเดิม แต่อันนี้ผม save มาเพราะว่าให้เห็นเรื่องของพลัง power turn หนึ่งว่าเป็นยังไง ก็ take control ครับ จั่วหนึ่ง ก็จั่วอีก โดนไม่พอก็ไม่เป็นไร ก็สั่งไว้ทิ้งยิงการทิ้งไป ลงชมพูครับ ขึ้นครับ ลิงชมพู ลิงชมพู ชุบฟ้า ยิงการ์ด เปียงป้าง โดนบุก ไม่เป็นไร พลิกหงายตีเขาปิดเกมฮะ โอ้โห นี่แหละครับ พลัง disrupt turn หนึ่งของอีวีทวิน เขาเรียกว่า สามมันตบหน้า โอเค เกมสดกันนะ เพราะว่า KC ยังกดประครบนะการเกมสดไปที่ KC แลนด์ นะครับ เพื่อที่จะเก็บเพชรรายวันนี่แหละ เริ่มคนแรกครับ ถือว่าเยี่ยมเลย เด็กนี้ต้องการเริ่มคนแรกที่สุดนั่นเอง มือโอเคไหมอ้าวมือยอดเยี่ยมครับ มือยอดเยี่ยม มือนี้ love เลย ผมนี่รักมือนี้แบบรักเลย แบบว่าปลาทับหัวใจเลย ว่าปลาทับหัวใจ combo ครับ ต้องการใช้เฟกลิงก์ตัวไหน ต้องขึ้นลิงก์ตัวแรกนะ อย่างอันนี้ผมขึ้นลิงก์ชมพูก่อนเพราะฉะนั้น เราจะใช้เฟกชมพูนั่นเอง เหมือนกันครับ ถ้าเป็นฟ้าแล้วก็ขึ้นเป็นลิงก์ฟ้า ตามด้วยชมพูแล้วก็จบด้วยฟ้าแค่นั้น ที่จบในที่หมายถึงว่าจบด้วยการใช้เอฟเฟกต์ของมันนะ จุดนี้ครับ ได้อะไร ก็ not bad กับไม่เลี้ยวก็โอเคโอเค คิดวิเคราะห์กันสักหน่อย Playmaker Deck 20 ใบ คิดไว้ก่อน คิดไม่ออกบอกยูทีไว้ก่อน เพราะว่า deck เขาจัด 20 ใบไปเปลี่ยนกันได้อยู่แล้ว หมอบหลบตรงกลางมา1ใบฮะ หมอบซ้ายแล้วก็หมอบขวา เพราะว่ากด rank ที่ไล่คนเขายิงใบกลางกันบ่อยๆ Chain on ครับ Chain ต้อง on นะ เปิด chain on ไว้ Fusion Clock Up ครับ โอเค Clock Wyvern ครับ Clock Wyvern Ring Slayer ครับ อันนี้ผมไม่ปล่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าปล่อยนะ คือจะชิบหายกันพอดีนะฮะ หรือจะใช้ Take Control ก็ได้เพราะว่าอีกฝั่งเป็นเผ่าไซเบอร์ส นี่ แถมมันจะทำการใช้คู่กับคอสซิเวลถ้าว่าคอสซิกินก็จะเป็นการ์ดกำไรนั่นเองครับกำไร บอกเลยว่ากำไรจัด ใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ ผม take ก่อน ป๊าด ดูรูปเกมกันสักหน่อย ใจเย็นแล้วรอรูปเกมกันสักหน่อย Sinus Fusion ครับผม ไม่ใช่มือครับ คิเมล่าไปนี้ ผมว่าผมยิงทิ้งเลยดีกว่า เคลียร์ช่องครับ แอดการ์ดไป มีอะไรให้ลงอีกไหม รู้2ใบแล้วปมมือ ก็จบเพียงเท่านี้ก็เปิดครับ ดูเดี๋ยวเกือบ ซ้ายครับ ก้อนอีกตัวโอเค ฟ้าชุดชมพูชุดชมพูจวนหนึ่งครับได้บุกก็ ยอดเยี่ยม ผ่าน turn เข้า turn ก็จั่วการ์ดครับได้ monster ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเล่นเป็น play ความจริงมี play 2แบบนะคือขึ้นฟ้าแล้วชุบชมพูจั่วหนึ่งใหม่รอบหนึ่ง ว่า work ว่าเพนนี้น่าจะ work เชื่อเอาไว้ก่อน ไม่มี chain ชุบมา คอม monster ได้ไหม ไม่มีมอน แต่สามารถเล่นได้ขอเช็คหน่อยว่าใช่ยืนหลังเปล่า chain ไหม ไม่มี chain อีกแล้ว ไม่มี chain นะครับรอบนี้ไม่มี chain นะฮะ เราสามารถใช้จอสังเวยตัวของฟ้าได้เนาะก็ Quick Effect ได้ก็ทำเลยไปหมอบ หลังไม่รู้ว่าคืออะไร ก็ ตีไปเลย อาจจะเป็นข้อมูลก็ได้อาจจะเป็นบุคข้อมูลก็ได้ใครจะไปรู้ รอครับรอ อย่าใจร้อนค่อยๆเล่น ลงนี่อีกแล้ว จอยครับ เทคหน่อย บุ๊กไหม ผมว่าไม่น่าจะบุ๊กไปเขาหมอบเนี่ยบุ๊ก บุ๊กครับ ไม่เป็นไรครับเราสามารถใช้ จมูกจุฟ้ายึดรับ1ใบได้ Sinus Fusion ครับผม Fusion ครับ ขึ้นเป็น Chimera อีกรอบหนึ่ง กดบุ๊กก็กดได้นะ แต่ว่าผมอยากเอาการ์ดเติมจวนหนึ่งซะมากกว่า งั้นจวนหนึ่งแล้วกัน สวัสดีครับ เอามาช่องกลาง เอฟเฟกต์ครับ ชมพูจวนหนึ่งครับผม จั่วครับ เขาตีแรกปุ๊บ monster เขาก็จะหายไป แล้วคือจะต้องบังคับจบ turn นั่นเอง แต่ว่าถึงกดจบ turn ไปก็เท่านั้นอยู่ดีฮะ ก็จบแล้วนี่ อันนี้ อยากจูนหนึ่ง ทำจริงช้าแต่อยากจูนหนึ่ง นี่ก็สามารถยิงตัวเองได้นะ ก็กดอย่างนี้ ชุบมาจูนหนึ่ง อาชเมฟ ก็ ตีครับจบเกม GG ครับ เด็กนี้ต้องค่อยๆเล่นใจเย็นๆฮะ โอ้โห บอกเลยว่าเริ่มคนหนึ่งนี้แล้วมือประมาณนี้ก็ชุ่มฉ่ำได้ใช้คอร์สที่แบบฟรีๆไปด้วยนี่ฮะ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ได้ใช้ซะด้วย โอเคมา มาดูกันว่าสามารถปรับ decklist ตรงไหนกันได้บ้างฮะ ก่อนที่จะไปหาดูนะว่าการระบายได้จากไหนนะ อันดับแรกครับ ตัวใหญ่ใส่ได้ ไม่จะไม่ใส่ก็ได้นะ เพราะว่าใบมันอาจจะทำให้บิกนะ ผมเลยเลือกจะไม่ใส่ละกัน แล้วก็ทำการชดเชยเป็นการ์ดแผงหลังละกันเนาะ ซึ่งใบนี้เนี่ยมันอยู่ในบล็อกใน bundle ตัวของ UTV นี้เลยนี่ ส่วน GG Easy วันนี้ผมยังไม่เคยลองก็เลยคิดว่าไม่ใส่ละกัน ต่อมาครับเป็นการ์ดเนื่องจากว่า deck นี้มีมอนแสงกับมอนมืดเนาะ อันนี้ก็แสงอันนี้ก็มืดสามารถเล่นคู่กับพวกคำว่า Chaos ได้อันนี้ อย่าง Chaos Levenia มานี่Envoy Beginning ไปนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็น Envoy Beginning ไปนี้นะ แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ว่าจะใส่สัดส่วนกี่ใบก็แล้วแต่เนาะซึ่งไอใบนี้เนี่ยมันอยู่ในบล็อกอย่าง Shining Starlight อ้อลืม Levenia เมื่อกี้เลย ขอไป Levenia ครับ อยู่ในบล็อกอย่าง Infinite Lane นี่ครับผม ต่อมาครับ3มัน Extra Deck สิ่งที่สามารถทำการปรับได้นะ สามารถลดฟ้าจาก3มา2ใบได้นะ แต่ว่าให้เราทำการคีย์หลักเป็นตัวของชมพูไว้ก่อน เพราะว่าชมพูมาสามารถการเติมการ์ดเมื่อเราได้เลยนั่นเอง แต่บางคนอันนี้ก็จะเอาแต่บางคนนะ บางคนจะเล่นเป็นแบบว่าอย่างละ2แบบนี้เลยก็มี แล้วก็ใส่3มันเป็น4ใบเลย อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะ หรือบางคนจะแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เลย โอเค แต่เอาที่แบบว่าดูแล้ว work นะ เขาจะมักถ้าสมมติไม่เอาแบบว่าให้มัน full นะ แดง3ฟ้า2แล้วก็ใส่สามเพิ่ม เช่นอาจจะใส่อะไรเป็นลิงก์2เพิ่มอย่างซุบลัสหรือฟินิกแบบนี้แล้วก็ทำการใส่เพิ่มเป็นตัวของลิงก์3บางคนเขาอยากจะใส่เป็นตัวของอย่างยูนิคอร์น3 2แบบนี้แล้วก็มีอ่าฮะ แต่ถ้าสมมติว่าผมอยากจะเป็นคน optimize อยากเปลี่ยนเป็น optional สักหน่อยมา เขาจะมี Firewall ฮะ ซึ่ง Firewall เนี่ยอยู่ในบล็อกอย่าง Future มีอีกมีอีกไหมนี่ ดินกิสึครับดินกิสึอยู่ในบล็อกอย่าง Link Revolution นะสามารถทำการเคลียร์ monster ที่ไม่ target ได้นี่ครับผม อ่ะมีไลเกอร์ ไลเกอร์ครับใบนี้นะ ใบนี้ครับก็อยู่ในบล็อกอย่าง Rider หรือ Quick ซึ่งใบนี้สามารถทำการเป็น Win More ได้อีกรอบหนึ่งนี่ครับเพราะว่า monster ใน SA ของเราค่อนข้าง Attack น้อยเนาะอย่าง ถ้าก็จะพูด Attack เท่ากันคือ 1,100 เราสามารถทำการใช้ Laser Liger ทำการปรับพลังได้แบบว่าไต่มายูนิคอร์นยูหลุมกดเอฟเฟกต์ บวก Attack จากผลของยูนิคอร์นจาก 2,000 กลายเป็น 4,200 เพิ่มเพปิดเกมได้แล้วนี่ครับก็ประมาณนี้แล้วกันโอเค มานี้ ส่วนเวกระดับก็แล้วแต่คนเลยนะ มาก็แต่ละใบหาได้จากอันนี้ครับตัวชมพูครับอยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion ตัวฟ้าเลยครับก็อยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion Effect Wheeler ครับก็เช่นเดียวกันอยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion ครับอีกาอยู่ในบล็อกอย่าง Shining Hope ครับ บุ๊กอมูครับอยู่ในบล็อกอย่าง Galactic Soldier Cross Cervical อยู่ในบล็อกอย่าง Link Revolution ครับจอครับอยู่ในเยอะเลย <laughs> เยอะเลยตัวแรงก็มี Home ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion Password ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion IDB ครับอยู่ใน Section Box 6 นะถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรก็สามารถทำการใส่ crack ได้ถึง3ใบ แต่ถ้าไม่มีสามารถใส่ Overload ได้ครับหรือจะใส่เป็นการ์ดอย่าง Lost Wind ก็แล้วแต่เลยหรือจะใส่อุปกรณ์ติดตัวก็ได้ฮะตอนนี้บอกเลยก็คือสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้เสมอเลยแต่ถ้าใครที่มี Crackdown ควรจะใส่นั่นเอง มีกี่ใบมีแค่ได้กี่ใบควรใส่มี1ใบบังคับให้ใส่เลยเพราะว่าทำการ take control เนาะอ่ะซึ่ง Crackdown ในบล็อกอย่าง Cylinder ครับแต่ว่าถ้ามันใส่ Crackdown มาก็คือมาทำการ take เพื่อขึ้นเป็นพวกลิงก์พวกนี้ครับทำการ play ปิดเกมเนาะ แถมช่องโล่งเมื่อไหร่กดพวกนี้ได้นั่นเองครับตอนที่เห็นใน replay ตามข้างต้นได้เลยนั่นเองครับผม บันจัสควอครับขั้นต่ำถ้าใครมีควรใส่1-2ใบนะอยู่ในบล็อกอย่าง Fortress of Gear ครับ และใบสุดท้ายครับ Present อยู่ในบล็อกอย่าง The Emotion นั่นเองส่วนจุด Extra Deck ครับมา Phoenix ครับอยู่ใน Future ลิงฟ้าครับอยู่ในบล็อก Deep เหมือนกัน และลิงชมพูก็ด้วยเช่นเดียวกันครับ และก็ยูนิคอร์นอยู่ในบล็อกอย่าง Future นี้ครับผมก็จบกันไปสำหรับเพียงเท่านี้นั่นเองครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่รวมถึง live stream ต่อไปครับผมเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม